Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Livaković นะโกฟรีอีกตัวที่ 3 ที่แรกมาแล้ว ตัวที่ 3 แล้วนะสองคนแรกพิกฟอร์ดไม่ค่อยเซฟคอสตาดีขึ้นมาหน่อย มาดู Livaković สิจะดีกว่าคอสตาไหมนะครับผม Livaković อันนี้คือสูตรนอก อันนี้สูตรนอกเป็นโกที่ไม่ได้ออกมาตัดบอลไกลเป็นโก defense นะฮะความเป็นโก 91 จับบอล 90 ปัดบอล 92 ปฏิกิริยา 95 อยู่ตำแหน่ง 92 ปฏิกิริยาค่อนข้างดีนะปฏิกิริยาค่อนข้างดีกับอยู่ตำแหน่งก็ค่อนข้างโอเคนะหลายๆอย่างใกล้เคียงกันนะจริง3คนนี้มันใกล้เคียงกันนะแต่พอลงสนามจริงแม่งมันก็มีความต่างอยู่นะกระโดด 86 นะฮะเป็นสกิลเทพ directing defense เป็นสกิลที่ก็ไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะเหมือนเป็นสกิลไม่ถูกใจเหมือนมัน AI อะเป็นสกิล AI นะโอเคลงสนามไปฮะโอเค เกมแรกนะสำหรับ
Croatia take up their starting position ahead of what will be another manic dash towards the finish line.
ลิวาโควิก นะฮะ จะเซฟกับคอส ตาไหม มาดูซิ
A finish line beyond which lies pastures substantially greener,
นะ จะเซฟกับคอสตาไหมมา ดูซิ โอเค
substantially more fertile, substantially more lucrative.
โอเค มา
They really do want to get onto a flyer here.
เกมเริ่มลิวาโควิกนะอาจจะดีสุดก็ได้ใครจะไปรู้
And expectations are rising.
ว่าอูออไม่เท่ากันเลย นะยิงไกลอุ้ยยิงไกลลูกนี้ติดกองหลังนะแต่ก็ไกลมากอยู่นะ ติดกองหลังเสียเปิดมุมครับผมถามออกมาตัดบอลไหมไม่ออกแน่ๆไม่ออกแน่ๆเจอลูกโมงโอเคไม่ยากไม่ยากถือว่าลูกปกติไม่ยากอะไร ถ้าจับมาได้ก็
Well, someone's doing his job properly, Peter.
แปลกแล้ว
That's
มาพิเป้ฮะเป้ไม่ได้ยิงหรอกครับผมเชี่ยเป้มาฝั่งนี้ว่ะแต่ไม่ถึงนะครับผม กลับมาที่ลิวาโควิกฮะเปิดยาว
That has been hoisted upfield by the keeper. Done it again.
ๆโอ้โห 3-0 แล้วว่ะต้องปล่อย ให้ยิงแล้วว่ะไม่งั้นโดนกดออกแน่
How's that? Finish. Well, he's a defender's nightmare.
นะต้องปล่อยให้ยิงสักหนึ่งลูก
You try to send him one way,
เพื่อที่จะ ดูว่ามันเซฟหรือเปล่า
and he just slips the other.
อ่ะปล่อยโอเคเป้หลุดนะครับผมเป้หลุดเหลี่ยมนี้น่าจะไม่รอดเสาแรกเป็นเสาที่ผมชอบยิงนะเสาแรกเพราะว่าโอกาสเข้าผมว่ามันสูงนะเสาแรกอะคือมันจ่อแบบมันจ่อมากกว่าเสา สอง
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
นะโอเค เป็นการปล่อยให้ยิง ที่ เข้าประตูนะ
Very tasty combination.
ก็ยังไม่เซฟนะ
Tackle
มาที่เป้ฮะ
one cleanly.
จากริมเส้นเหรอจากริมเส้นเข้ากลางใครก็ไม่รู้กลับไปก่อนกลับไปก่อนนะปล่อยลูกเดียวพอแล้วเดี๋ยวไม่เสมอนะ
Now it's Mbappe.
Surely done!
4แล้วว่ะ ต้อง ปล่อยอีกลูกว่ะ
Just the sort of forward pass he's been looking for.
นะ ต้องลองปล่อยอีกลูก
Very telling.
ถ้าโอ้ยมันไม่ยิงวะ
It's starting to look like a done deal now.
ปรับโอเคเมสซี่ ปั่นโค้งๆสาปล่อยเลยนะ
Conte.
โอเค นะ เมสซี่
Oh, good take in a good area.
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเคลียร์เป้
Possession.
จอติดเซฟติดบล็อก
Now it's a race for the ball.
นะ เคลียร์ไปก่อนจะปล่อยแหละ
Zaire can so cleverly bypass the press.
ปล่อยเลยอะ แม่งไม่ยิงกูสักที
Zaire Emery
เอาดิ
creates that.
ยิงไกลนั่นแหละตรงนั้นแหละ
Can he finish?
อุ้ยบล็อก ติดบล็อกติดบล็อก นะยังไม่ได้เซฟเต็มๆเลยวะ
Well, they've started with authority on things, but how much more authority can be generated?
ปล่อยลูกแรกโดน ยิงลูก สองแม่ง มัน ไม่ยิงสักทีวะอุตส่าห์ยืนนิ่งแล้วนะ มาซี่ยิงไกลโอ้จูด ไปแย่งมันทำไม
Now for the run.
บิยาฮะ บิยาเหลี่ยมนี้หลอดม่วงไม่ตรงกรอบอีก
And that is doing no harm at all.
คือปล่อยแล้วอะเพราะว่ามันก็ห่างคือสกอร์มันห่างแล้ว
Capable counter-attacking team.
ต้องปล่อยให้เขายิงไม่งั้นเขากดออกแน่
They're direct, they're quick,
เขาออก แน่
and to be honest, they're full of belief that it will pay off.
นะไม่ชอบการกดออก นะถ้าคนอื่นกดเอ้าอันนี้ก็ง่ายไป นะ ไปฮะไปจัดไปพนม
And he's running through.
เหลี่ยมนี้แหละ เอาดิสักทีโอ้โห ไม่ถูกใจเลยบอลเล่นอย่างเงี้ย นะ ปล่อยให้ยิงจะได้ดูว่ามันเซฟหรือเปล่าไม่ใช่หรอก
Sharp little ball here.
นะบิ ย่าตุ้ม ตุ้มสักทีดิ โอ้โหลูกยิงไกล กิน ยิงไกลหลอดม่วงไม่ทันว่ะ ยิงไกลหลอดม่วงไม่ทันว่ะ
Croatia really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press.
นะฮะ แม่ ก็ยังไม่เซฟ นะ ยิงไกลหลอดม่วงไม่ทัน มาทีบิย่านี่ไม่ได้ปล่อยนะนี่มาเอง
Great ball
ก็ยังไม่ได้ยิงฮะ
Well, it didn't look...
มาว่ะมาเองว่ะ
Looks a good ball through.
มาเองว่ะบิย่าบิย่าบิย่า
Searching through.
เอ้ยเกือบโดนแล้วเจอซ้ำแน่ๆโอ้โหเสาแรก นะยังล้มตัวทันไม่ได้ห่างตัวมากแต่ปฏิกิริยายังดีอยู่ แม่มาเซฟว่ะ มาเซฟว่ะ
Number two then.
นะฮะ ถ้าลูกปล่อยไม่ยิงเข้าพอไม่ปล่อยไม่เข้า เปิดเข้าในได้โมงจับสบายนะครับผมก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเหมือนกัน ก็มีเซฟบ้างอะ ก็มีเซฟบ้างที่ไม่ใช่แบบยิงปุ๊บเข้าปั๊บอะไรอย่างเงี้ยโอเค
And that is
จบเกมแรกนะครับผมปล่อยไป2ลูก
And so they have the outcome they desired.
ก็ เรียบร้อยทั้ง2 แต่พอลูกไม่ปล่อยโอ้ โหมันเซฟว่ะ
A dose of reality and quality,
ด้วยความที่มุมมันก็แคบกองหลังบีบด้วย
absolute togetherness, and the job is done.
แหละ นะ เป็นเซฟ2จังหวะ
Luis Suarez
นะครับผมสำหรับ
taking in the accolades, having been named man of the match, and deservedly so.
ลิวาโควิก นะฮะโอ เค ได้ไปเท่าไหร่ในเกมนี้ ก็โอ้โหเอ้ย ไม่ต่ำสุดว่ะ
Plays game then, Jim. Well, the look on the manager's face says it all.
เฮ้ยไม่ต่ำสุด กูได้ไป 6 นะฮะไม่
He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions
ต่ำสุดนะ บุถ้าเป็นพิ กฟอร์ดต่ำสุดแล้ว <laughs> เฮ้ย ทำไมอ่ะ
to the letter, it would seem. Everything working very nicely.
เป็นจังหวะเซฟ เมื่อกี้เหรอ เป็นจังหวะเซฟลูกสองครั้งเหรอ ได้ไป 6 เกมนี้เ
Just time for me to say thanks to Jim for his
อ้ย นะเฮ้ยโอเคนะ ไอ้ลูกปล่อยอ่ะมันก็ถามว่าสมควรเข้าคือมันเป็นลูกปกติที่มันต้องเข้าอยู่แล้วนะเสาแรกเนี่ยโดนประจำและชอบยิงด้วยเสาแรก <laughs> มันผมว่ายิงเสาแรกเข้าง่ายกว่าเสาสองนะส่วนตัวผมถ้ามุมนี้อย่างเงี้ยผมเสาแรกเหมือนกัน แล้วก็ลูกหลอดม่วงก็น่าจะเข้าแล้วก็มีลูกเซฟไฮไลท์เหรอ ดูไฮไลท์ดิ ไฮไลท์ ไฮไลท์ น่าจะยาวว่ะ น่าจะยาวว่ะ ไฮไลท์น่าจะเยอะก็ว่ายิงกันเยอะ นะฮะยิงกันเยอะอยู่ ยิงกันเยอะอยู่ อันนี้ละมั้ง นี่แหละลูกประตูเป้ก็ถือว่าปล่อยอยู่แต่โอ้โหเหลี่ยมนี้เสาแรกต้องเอา นะยังไงก็ต้องเสาแรกกว่ามุมนี้เสาสองเข้ายากนะ ถ้าส่วนตัวผมก็ยิงเสาแรกเหมือนกันนะโอเค ยังไม่ได้เซฟสำหรับลูกนี้ ยังเอา ยิงเยอะจังล่ะ แล้วก็มีจังหวะนี้เหรอบีย่าหลอดม่วงลูกนี้อึ๊บอึ๊บโกโอ้โหลูกนี้ไม่ทันเลยห่างเยอะ ลูกนี้ห่างเยอะนะไม่ทัน โดดแล้วสุดแล้วโอ้โหไม่ถึงว่าห่างเยอะลูกนี้ห่างเยอะนะ อ้าวแล้วลูก double save กูไม่ให้ดูเลย โอเคเกมนี้อยู่ในระดับ6ได้ไป6ก็มีจังหวะเซฟอยู่นะช่วงท้าย2จังหวะโอเคอยู่แต่ลูกที่มันเข้าก็มันก็ต้องเข้าแหละ นะต่อเกม2ไปฮะ โอเค
Croatia, definitely a team that seems utterly mobile.
เกมที่ 2 นะเกมแรกได้คะแนนไป6ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค นะ
Exploits so far this season
น่าจะมีจังหวะเซฟสุดท้ายแหละมันเลยคะแนนมันเลยขึ้นเพราะมันก็โดน
prove just that, and with
2ลูกเหมือนกันนะ
This is a test that they ought to pass with flying colours.
โอเค เกมแรกถือว่าผ่านอยู่นะ ถ้าดูจากเรต
Of course, their opponents have ambitions of their own.
ติ้ง นะ มา เกม2เกม2
First breakthrough.
กลับมาที่ ลิวาโควิกฮะ
They still don't get carried away.
ลิวาโควิกลองเปิดฝั่งนู้นแม่นไหมใช้ได้นะครับผมนะใช้ได้ความแม่น
They haven't been promoted just yet. Bellingham.
จูดปาดเข้าในฮะโดเหลี่ยมนี้โดยิงไม่ได้แน่
Here's Cristiano Ronaldo.
ยังไม่โดนยังไม่ โดน
Croatia are very much in charge here. Little delicate. I'd rather see them show the ambition and invention to go further ahead.
ที่เลวานฮะเล วาน ไม่ ถึงกลับมาที่
But it seems as if they've settled for a riskier approach to defenders.
ลิวา โควิกฮะ เปิดออกข้างอุ้ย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 เหมือนจะดีแต่ย้อนหลังนิดหน่อย
That's what has to be done now. No question about it. There is Bellingham looking for the runner.
มาที่เลวานนะโอ้โหโล่งๆเหลี่ยมนี้ ยิงเลยอุ้ยเกือบเข้าเสาแรก
Hits one! He's done very well to get to that.
นะเกือบ เข้าเสาแรกมีปัดอยู่นะ
It's quite a show he's putting on here.
มีเซฟ อยู่นะให้ไปเล่นไป
This is excellent work.
นะ เปิดมุมฮะ เปิดเข้ามาอย่างนี้ไม่ออกมา แน่ๆ
But it gets the job done.
นะ
To kill this off.
ดาบิดบิยาฮะไปแล้ววะ
Offence is the best form of defence.
ไปแล้ววะ เหมือนจะโดนยิงวะแล้วไม่โดน
Oh, that.
โอเค จบเกมที่2นะโอ้เกมนี้ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเซฟอะไรแบบ จะ
A triumph.
สักเท่าไหร่อะนะ
Couple of music, charge the glass.
<laughs> ได้บอลค่อนข้าง น้อยแต่ก็ไม่เสีย นะไม่เสีย
This is going to be quite a party.
โดนยิง1ครั้งแต่ก็เซฟไว้ได้
What are you thinking?
นะ
Croatia really were brilliant today,
คะแนนก็ได้ไป 5ด้วยความที่มันไม่ได้เซฟอะนะ
produce a performance like this in a game that could have
เซฟ1ลูก ที่แบบไม่ได้ ยาก นะได้ไป 5เกมแรกยังดู ดีกว่าผมว่า
massive outlook on the team's future.
นะคือเกมแรก มันพอได้เซฟได้แบบ
Those players have every reason to be proud of themselves and deserve
จะมั่งแต่เกมนี้ ไม่ค่อยได้เซฟ นะโดนยิงน้อยจะปล่อยให้ยิงก็สกอร์ไม่ขาด
every bit their status.
<laughs> สกอร์ไม่ขาดเลยไม่กล้าปล่อยนะเกมนี้
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
แต่ก็มีจังหวะเซฟอยู่1 ครั้งนะครับผมจังหวะ
and to wish you all
โดนยิงเสาแรกก็ล้มทันอยู่ถ้าไม่ทันก็เรียบร้อย <laughs> และตรงกรอบด้วยนะโอเคต่อเกมที่3ไปฮะ โอเค
So the wait is over, we can finally get going.
เกม3 แล้ว สำหรับ ลิเวอร์คูวิกนะถามว่าถ้า
Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game.
เทียบกับ พิกฟอร์ดกับ คอสตาเหรอ
Hugely anticipated, hugely hyped,
มันก็อยู่ในเกณฑ์
undoubtedly the place to be
ผมว่าก็ดีกว่าพิกฟอร์ดอยู่นะ
this moment.
<laughs> ทรงดูดีกว่าแต่ยังไม่ถึงคอสตาว่ะ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
นะต้องดูเกมนี้ ว่ะ นะ2 เกมคือ เกมแรกโอเคเกม2 ยังไม่ได้เซฟอะไรเลย
The noise is quite something.
ฮะ
Feel what football means to the people.
ต้องดูเกม นี้
And here's Cruyff.
มาเทยูนะครับฮะ โฟเดนเหรอฟิลโฟเดนป่ะ
That is a little undercooked.
ก็ไม่ใช่ฟิลโฟเดนดิดีโก้ฟอรัน <laughs> นะไม่ใช่โฟเดน ดีโก้ฟอรันนะครับผม
Cuts out the supply.
นะโยนครับฮะฟอรันโอ้โหเหลี่ยมนี้ไม่ยิงเป็นแฮมยิงไกลอุ้ย มีโดดแต่ไม่ตรงกรอบลูกนี้
Beckham
นะ
neatly took
กูตียกมาฮะเคลียร์ไปก่อน อู้เสียลูกเปิดมุม ว่ะ
be a corner.
เคลียร์ไม่ดีเคลียร์ไม่ดีเสียลูกเปิดมุมเลย นะ เปิดมุมก็ คือเปิดมุมเนี่ยรอเซฟอย่างเดียวไม่มีทางออกมาตัดบอลแน่ๆ นะ รอเซฟอย่างนี้แต่ตรงตัวโอเค
Away.
นะยังสติดีอยู่ ยังสติดีอยู่โยนครับฮะเมสซี่เหลี่ยมนี้ยังไม่ได้
Messi.
มาที่โยนครับโดนบุกหนักจังวะ
That is Cruyff. Ball
โยนครับก็ยังไม่ได้ยิง
was most necessary. That's great position.
โดนบุกหนักจังวะไป ฮะ
So good from him.
เปิดมาให้ดีโก้ฟารันบอลลงสวยแต่ไม่ได้ยิงหรอกพ่อหนุ่ม
Forlan.
ยังไม่พ้นวะ ยังไม่พ้นเอาหลุดเลยโยนครับเหลี่ยมนี่อุ้ย เชี่ยจะได้ไงวะ นะจะได้ไงวะ กูจะจ่อเซฟมือเดียว
Really must be thinking what he has to do to score there.
นะเกือบโดนเสาแรกเชี่ยมือไวว่ะ
Game.
นี่แหละ ที่ต้องการแล้วโดนจิ้มแล้วโดนจอดจ่อโอ้ยเซฟอีกแล้ว
That's just plain
เฮ้ย ของจริง
and simple.
น่าแต่จะตรงตัวก็เถอะแต่โอ้โหมันไวนะ
And here's Cruyff.
โยนครับมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วฮะ เคลียร์ไปก่อนไม่ขาด
It's loose now and they want to get it back.
ยังไม่ขาดนะโยนครับน่าจะยกเข้ามาวะแล้วโอ้ โห
That is expertly dealt with.
สองเซฟ สองเซฟสำคัญนะครับผมเฮ้ย โอ้ยไม่ธรรมดาที่ไหน ไอ้ลูกเซฟมือเดียวเนี่ยควรจะเข้ามากเพราะมันจ่อๆเลยนะ
So, first
มันเซฟได้ว่ะ
Messi with the short one.
โยนครับมาอีกแล้วแล้วเป็นอาโน
One!
ยิงอุ้ย ยังไม่เสีย
That is certainly not what he had in mind.
ประตูว่ะ เฮ้ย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 
Well, he did get himself into a good position.
เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ
Something regarding.
นะพอๆคอสตาและดีกว่าพิกฟอร์ดแน่ๆใกล้เคียงคอสตาดีไม่ดีดีกว่าคอสตา นะโอ้มือมันไวว่ะ นะ แล้วมันมาอีกแล้วมันมาบ่อยเหลือเกิน ลามินยามาวะอย่ามายิงเลยวุ้ยวุ้ยวุ้ยโดดช้า โดดช้า
Within an inch or two.
นะ โอ้เกมนี้คือที่สุดแล้วผม
Lamine Yamal probably tried a bit too hard then.
ว่าเรื่องการเซฟ
He should have relied on technique as opposed to power.
นะ โอ้โห ชอบแล้ว ว่ะ เรียกว่าโควิดว่ะน่าจะเป็นคนนี้แหละ ที่ตึงที่สุดสำหรับกูของฟรี
Otto has the courage to show for the ball. You can't shy away from it.
โอ เคโยนครับฮะ
You can't hide.
คนดีคนเดิม
You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that.
โยนครับคนเดิม โยนครับคนเดิมไม่ได้ยิงอะ และไม่ขาดและไม่ขาดและเบคแฮมจะเอาจะเล่นเบคแฮมจะเล่นแต่ยังเล่นไม่ได้ มาเป้อย่างนี้เหลี่ยม
There's green grass ahead of him.
นี้ทันนะครับผม
Otto kept his eye on it, and he's there.
ทัน แล้วเปิดเคลียร์ออกไปฮะ
Their attitude and application in trying to win this, it means an awful lot, obviously.
มาแล้ววะ โยนครับ แต่โอเค เอาอุ้ยเกือบโดนเหมือนกัน เกือบพลาด
Well played. A searching ball that into space.
มาวะ ดิโก้ฟอร์ลานะ
Can he get onto this?
ฟอร์ลานะโอเคหลังเอาอยู่ ยังไม่เสียประตูแล้วก็มีเซฟโหดเกมนี้ถือว่าเจียมเลย
Smartly reclaimed.
นะต้านให้อยู่แค่นั้นแหละ เกมนี้เป็นรองชัดเจนนะ
Well, both sides.
โอเค
And the referee brings it to a close.
กูมันแม่งก็เซฟชิบหายปีเตอร์เช็ค
So we finish as we started.
ปีเตอร์เช็คเซฟชิบหาย
Try as they might,
โอ้ผมยิงเยอะนะโอ้แต่ ติดปีเตอร์เช็คหมดเลย
neither was able to break.
โอ้ยิงกันเยอะว่ะ 0-0 แล้วโอ้โหโกดีทั้งคู่
Your thoughts on today's game then, Jim? Croatia certainly had some good moments, Peter.
ต้องบอกว่าโกดีทั้งคู่
There were plenty of returns response that
นะแต่เวลาโควิก ดีกว่า <laughs> เฮ้ย
should have been made of.
ต้องบอกว่าเกมเนี้ยโกดีทั้งคู่ถ้าไม่มีโก คือโหโดน
That is time for me to thank Jim Beglin
กันเละ นะแต่ปีเตอร์ เช็คต้องยอม
wish you a very good evening.
ว่ะโอ้โหปีเตอร์เช็คโอ้โหเซฟโหดเกิน <laughs> เซฟโหดเกินนะแต่เวลาโอ้โหเรียกว่าโควิดก็ไม่โอ้โหไม่แย่ เฮ้ย ผมว่าคนนี้แหละคือดีสุดของเพโกนี่แหละ เวลาโควิดคือที่สุดแหละ นะไหนดูดิ อันลูกเป้ยิงเหรอ เดี๋ยวนะ เป้เอาติดเซฟติดบล็อกแต่ปีเตอร์เช็คก็เจ๋งปีเตอร์เช็คอะ มันเซฟดีตั้งแต่ทุกเวอร์ชันอะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนแม่งดีหมดเลยปีเตอร์เช็ค นี่ลูกเซฟลูกนี้สวยๆนะก็ เกือบลอดขาเหมือนกัน เกือบลอดขาเหมือนกันจังหวะไหนวะที่โยนครับยิงวะแล้วติดมือเดียวอันนั้นคือสุดจริงเนี่ยปั๊บอุ้ย ลูกนี้คือยังไงก็ต้องเข้าว่ะ โอ้โห นะแต่มันยิงไม่ดีแต่มันยิงดีนะแล้วก็เปิดได้ ยิงก็เซฟได้โอ้โหจะเจาะมือมันไวว่ะ นะอาจจะไม่ได้ห่างมากแต่ก็ นะฮะโอ้โห แล้วก็ปีเตอร์เช็คแม่งเป้ปั่นเน้นๆโอ้โหอาจจะไม่ได้แรงนั่นแหละแต่ปีเตอร์เช็คแม่งของจริงเหมือนกันนะ ปีเตอร์เช็คว่ะปีเตอร์เช็คว่ะ นะเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าปีเตอร์เช็คแม่งโคตรเซฟ แม่งโคตรเซฟแล้วโอ้โห ดีคือเกมเนี้ยโกดีทั้งคู่นะต้องยกให้เวลาโควิดว่ะแม่งเซฟจะจ่อไปโอ้โห 2-3 ลูกเกมนี้ต้องยอมเขาจริงๆ นะเกม4ไปครับผมโอเค
Well, they say football's only a game, but you should try telling this lot.
เกมสุดท้ายแล้วเกม 4 นะเกม 4 แล้วนะครับผมเกมแรก
It is the week's most
ทรงดีเกม2ไม่ได้เซฟเกม3ได้สุดเลยว่ะ
awaited contest, a sporting event which has
สุด เลย นะฮะโอ้โหจัดอันดับได้
magnificent scenery as its backdrop. It is tribal
นะที่1ผมให้ลิวา โควิกนี่แหละอันดับ2ให้คอสตาอันดับ3
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us.
ให้ พิกฟอร์ดแต่เหลือคนสุดท้ายว่ะยังไม่ได้เลขว่ะ
We are here alongside us for
แต่นั้นน่าจะไม่มีอะไรแต่ก็ไม่แน่นะแต่ก็ไม่แน่ว่าส่วนสูงค่อนข้างเยอะสำหรับ
such scenes here, sea of team colours, songs ringing down from the stands.
โค้ชไอโก ของอินโดนีเซีย นะบิย่าฮะยกเข้ามาชกออกไปก่อนเหรอชกเหรอไม่จับเหรอวะ
The tone is set.
นะแต่ชกก็โอเค
Just joining us, we are already on the
ชกก็โอเค อาทีเอมรี่ฮะ
it.
ใครวะน่ะแลมพาร์ด เชียแลมพาร์ ด
Might come loose.
เบลติฮะไม่เปิดเหรอสองนี้เหมือนจะเปิดนะ
Oh, sweet feet.
เหมือนจะเปิดนะอ้าวไม่ได้เปิด โอเคชกออกเป็นการ ชกออกไปแบบไม่ใช่การจับเป็นการชกว่ะ
Come loose.
แลมพาร์ดฮะ มาที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่า ยัง ไง
Well read, and
มัวตัวกันอยู่หน้าโก
converted.
มัวตัวกันอยู่หน้าโกบิย่า หลอดม่วง ช้าไปหน่อยอ้าวแลมพาร์ดเหลี่ยมนี่โอ้โห
It's run loose. Who's going to get there?
เหลี่ยมนี้จับสบาย
Ljungberg!
เป็นการปั่นด้วยเท้าขวา
Oh, fine stop from the keeper.
มันก็เลยแบบ ดูเหมือนเป๊ะๆนะ
Really anticipated that well.
ฮะ
Ugly, neat pass.
มาที่บิย่าฮะฝั่งนี้
David Villa.
ดาบิดบิย่า
That's tidy.
หลอกเปิดเข้าในอีกแล้วออกไปดิ เอาบิย่าไปเปิดเหรอวะมันคิดอะไรอยู่วะเนี่ย
It's a goal.
บิย่ากองหน้าไปเปิดเฉยถ้าเปิดดีก็ว่าไปอย่างนะฮะ
And when you keep plugging away,
เลมพาร์ดฮะ
that will happen.
แทงทะลุช่องมายังไม่ทะลุยังไม่ขาดเปิดมาที่บิย่า
So the first goal of the game.
กองหลังเคลียร์ไม่ขาด
So often,
เอ้าเชียดโล่ง
goal scorers and the
โล่งอุ้ยไม่เข้าจนเสาโอ้ โหลำหน้าเหรออะไรอ่ะ
Rodri gets rid without sophistication.
จุดโทษเหรออ๋อไม่
That looks like a final warning.
นะโอ้โหหวัดเสียว
No card.
นะหวัดเสียวยิงจนเสานะมันนั้นเสาแรกคือโก้ไม่เซฟแล้วมันผ่านมาแล้ว นะโอ้โหเกือบโดนเหมือนกัน แต่ยังไม่โดนนะลิวาโควิก
They'd be happy to settle for this narrow lead at the moment.
เอาไป จ่ายเขาอีก ตอเรสฮะน่าจะยิง
And
ไกลโอ้โหมาว่ะเซฟลูกยิงไกลของตอเรสว่ะ
a terrific save from the keeper.
นะฮะไม่เสียยังไม่เสีย
Fernando Torres really thought he had
ยังไม่เสีย ทำเป็นเล่นไปนะลิวาโควิก นะมันเริ่มเข้ามือเลยนะมันเริ่ม แบบ
We have our very first corner.
คุ้นกับ สนามแล้ว นะเกมแรกยังไม่คุ้นลูกนี้ไม่ปัดโอ้โหนี่แหละข้อเสียของการที่เป็นโกที่มันไม่ได้ออกมาตัดบอลก็คือมันจะไม่ค่อยตัดลูกอย่างเงี้ยมันจะยืนรอเซฟอย่างเดียว นะมันจะยืนรอเซฟ
Corner number two then.
นะมา เปิดโค้งๆเข้ามาได้โมงก็ ปล่อยออกเลยว่ะ
Oh, not the best of headers.
ปล่อยออกไปเลยว่ะนะไม่จับไม่ดูดแม่อะไรเลยนะถ้ามาลูกทรงนี้ โอเคลุยต่อ
Looks to go
เชียยกมาเชียหลุดเลยว่ะเป็น
Cordova. Could be in.
ตอเรสโอ้โห มึงกะแบบได้บอลปุ๊บยิงปั๊บไม่ลงไม่รออะไรเลย
Real chance and a real let-off. Another example, Peter, but I'm expecting things to open up now and get some free flow.
นะฮะ มาที่บิย่า บิย่ามาอยู่ ริมเส้นไม่ก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย มันได้ตลอดเลยเล่นหลุดตลอดเลย น่าจะยกมาโอ้โห แต่มันพลาดตรงที่ว่า มันจ่ายไม่ดีอะดิ
Ronaldo.
นะมันอยู่ริมเส้นได้แต่มันจ่ายไม่ดีมันก็เลยแบบ
Conte. That's been intercepted.
จะเปิดริมเส้นก็ ไม่ใช่จะอะไร
He read that really well and stopped it.
ก็คือทำอะไรก็ไม่ค่อยจะดีอะนะ
Nice interception.
เพราะว่ามันไม่ใช่ปีกเป็นกองหน้านะครับผม
Zaire
นะใช้งานเป็นประเภท
Mbappe.
เปิดมาอย่างนี้เ
49. Well, it didn't look good for a while, but that was brave.
ก็บกินสบายฮะเกมนี้ เลมพาดจ่ายออกมาอุ้ยเกือบหลุดเหมือนกัน
Adams calmly anticipates.
นะเลวาโควิกยกออกข้างเปิดโอเคอยู่นะ เปิดบอลออกข้างโอเคอยู่นะมาทีโอ้ยเชียหลุดเลย
But they are.
หลุดเลย
Chance!
โอ้โหมาไงวะ เฮ้ย บิยาใจหลุดเลยมัวแต่บ่น ในกำลังบ่นว่ามันจ่ายไม่ดีอยู่เลยโอ้โหแล้วเป็นเป๊ปที่ขึ้นมายิง
No!
ไอ้บิยาใจหลุดเลยว่ะ
And a trademark move ends with the inevitable classy finish.
หลุดทั้งโอ้โหหลุด โอ้ โห หลุดเป็น เป็นแผ
Yeah, on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed.
ง โอ้ โหเจออย่างนี้ เซฟยังไง ก่อน เฮ้ย นะบทจะหลุดง่ายอย่างวะ
Don't you just love the level of intensity here?
เอาข้างมาเลยฮะ บิยาอีกแล้วว่ะ
Prepared to back
เริ่มน่ากลัวแล้ว ว่ะ
To be honest, that's how it should be.
นะ ปึ๊บปั๊บไม่โดน เอเมรี่ฮะ
Zaire Emery.
ไปเขายิงได้ยังไงวะเนี่ย
Ljungberg.
เลมพาด
He's gone backward here.
เอเมรี่หลอดม่วงโอ้โห
Shooting chance!
กดแสรงเชีย
Goal mercy, and somehow one moment could decide it.
นะฮะ มาที่ตอเรนะ
Listen, the fans haven't given up
มาที่บิยาโอ้ โหเหลี่ยมนี้ล้ำหน้าไปดีแม่งเกือบโดนเหมือนกัน
this be won.
นะเกือบโดนเหมือนกัน น่ากลัวว่ะ คือบิยาไม่น่ากลัวว่ะอยู่ฝั่งนี้ นะฮะ แม่ วาโควิกเปิดข้ามฟากมายังไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ไปได้ว่ะ
It's a little on Always onto this.
เป้ กระชากโอ้กระชากไม่ติดกดกระชากไม่ติด
Mbappe.
เสียเลยว่ะ
You wonder if
เสียของ เลย โอเค
That's at the end.
จบเกมที่4พอแล้ว
Nothing to separate the sides in the end.
นะครับผม โอเคแล้วนะฮะก็พอจะเลือกได้นะจริง
Desire, drive,
นะเรียกว่าโควิดคือเซฟสุดแล้ว
no complaints.
เรียกว่าโควิดคือที่สุดแล้วสำหรับผมนะ
Voted man of the match and deservedly so.
ที่สุดแล้ว นะดีกว่าคอส ตา นะครับผมโอ้โหแล้วโดนเยอะเกมนี้โดนยิงเยอะ
What are your thoughts on today's game then, Jim?
นะฮะ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the cards.
ได้ไป 6ก็เซฟสวยๆอยู่นะ
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
ก็มีเซฟสวยๆนะ ฮะ โอ้โหเรียกว่าโควิดเป็น2 3 4 เกมที่
To Jim alongside me.
อยู่คะแนนอยู่ในระดับ ที่ค่อนข้างสูงเกม
There we go, so do we.
แรกได้ไป 6เกม2เนี่ยไม่ได้เซฟก็เลย ได้น้อยเกม3 7.5 เกม4ได้6อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานค่อนข้างดีกว่า2คนแรกนะพิกฟอร์ดเนี่ยไม่ติดเลย คอสตาก็มีบางเกมแต่เรียกว่าโควิดนี่คือโอ้โหมาทุกเกมว่ะ ทุกเกมมีเซฟโหดว่ะ นะแต่ฝั่งตรงข้ามเขามีกูตัว104อะดิ เจาะไม่เข้าเหมือนกันนะแต่ก็เจาะเข้า1ลูกอยู่นะกูตัว ถ้าฟอร์มโดยรวมก็ ลิวาโควิกนะผมให้เก่งสุดในแพ็คของฟรีนี่แหละเอาจริงนะ อันนี้ยังไม่รวมตัวอินโดนีเซียนะครับผมให้เก่งสุดนะในแพ็คนี้แหละสำหรับลิวาโควิก นะไม่ดีจริงดีจริง นะครับผมโอ้โหคือถ้าไม่มีลิวาโควิกก็โดนหลายลูกนะในหลายเกมอ่ะมันเซฟโหดโอ้โหของจริง คนนี้คือดีสุดแล้ว Livaković นะคนอาจจะเลขน้อย แต่มันเซฟจริง มันเซฟจริงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.